เรามาฟังเคสตัดดีกันลูกเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวงเล็บนักเรียนกวดวิชาเจ้าค่ะลูกและน้องสาวมีความเข้าใจในทุกๆกรงงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีความตั้งใจที่จะร่วมสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างเต็มที่เต็มกำลัง ในทุกๆโครงงานเจ้าค่ะลูกกราบขอความเมตตารพเดชพระคุณหลวงพ่อฝันได้ฝันถึงคุณพ่อ,ค,พอคุณแม่ของลูกด้วยเจ้าค่ะคุณพ่อของลูกมีบุตรทั้งหมดสิบสามคนอือ,อต่อมาเมื่อมีลูกหลายคนจึงรับภาระไม่ไหวได้ยกให้พู้อื่นตั้งแต่แรกเกิดไปหนึ่งคนจึงเหลือเพียงสิบสองคน<อ>คุณพ่อมีอาชีพรับจ้างก่อสร้างฐานะครอบครัวขณะนั้นยากจนมาก มีชีวิตท,ที่ลำบากตอนเล็กๆลูกต้องออกไปเก็กบผักบุ้งน้องชายต้องออกไปจับปลามาทำอาหารให้ครอบครัวเพราะอายุได้เจ็ดแปดขวบก็ต้องออกไปรับจ้างทางานตามที่ต่างๆอ่านหนังสือไม่ออกจนมาได้เรียนหนังสือตอนโตอายุได้ยี่สิบกว่ากว่า oh. ส่วนน้องอีกห้าคนได้เรียนหนังสือตั้งแต่อย่างเล็กช่วงที่พอรับจ้างก่อสร้าง ท่านได้ติดเฮโรอีนตลอด <Wow. S 1> จนมีมีอาการไม่มีเรี่ยวแรงช่วงหลังจริงตั้งมาทำอาชีพขายของเก่าแต่มาเลิกเฮโรอีนเพราะกลัวถูกตำรวจจับลูกลูกก็ได้หาซื้อฟินมาให้พ่อแทนโอ้สุดยอดลูกเลย oh. แต่ภายหลังพ่อกลับมาติดเฮโรอีนใหม่ oh. ติดจนเสียชีวิต ท่าที่จำได้ชีวิตของคุณพ่อลูกไม่เคยเห็นคุณพ่อทําบุญอะไรเลยตอนยังเล็เห็นท่านฆ่าเป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้มาทำอาหารให้ลูกๆตามเทศกาลต่างๆจนช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งลําไส้อยู่หนึ่งปีมีอาการเพ้อและเสพยาจนเสียชีวิตขณะนั้นลูกอายุได้เพียงสิบขวบตอนคุณพ่อเสียชีวิตท่านเป็นห่วงครอบครัวม,มาก เพราะเสียในขณะที่ครอบครัวกำลังลำบากมากลูกก็ยังเล็กๆแม้แต่บ้านก็จะไม่มีประตูบ้านอโอ้ย่ังกระบนสวรรค์น <laughs> ั่นด้ยหลังจากพ่อตายลอกชายกก็ได้เห็นพ่อเดินอยู่ที่ระเบียงบ้านบ้างมาเข้าฝันบ้างทําให้ลูกๆถูกหวยบ้างได้ลาบบ้างเ <laughs> <laughs> ช่นเดินไปตลาดเจอสร้อยทองนหนักหนึ่งบาท<อ>ได้เอาไปขายมาเลี้ยงครอบครัว ลูกๆจึงคิดเอาเองว่าคุณพ่อคงเป็นห่วงครอบครัวจึงพยายามมาตางช่วยเหลือพวกเราโดยให้หวยและเข่าฝัน,นจะเป็นจริงอย่างที่ลูกสันนิษฐานหรือเปล่าเจ้าคะหลังจากพ่อเสียชีวิตคุณแม่ก็ตัางหน้าตัางตาทำมาหากินเลี้ยงลูกทั้งสิบสองคนมาด้วยความยากลําบากเจ้าค่ะคุณแม่กับลูกมีชีวิตที่เหมือนชาวจีนทั่วไปชีวิตลําบากมากเพราะยากจนและมีลูกมากถึงสิบสามคนด้วยกัน,นแต่บรรปลายชีวิต แม่เป็นคนที่ชอบทําบุญตักบาตรเป็นประจำเช้าวันหนึ่งขณะที่เตรียมตัวจะตักบาตรคุณแม่กาลังจะบอกลูกๆให้นำอาหารมาเพราะพระกําลังจะมาถึงแล้วท่านนั้นนั่นเองคุณแม่ก็ล้มฟุบหมดสติทันทีด้วยโรคเส้นเลือดในสมองแตกหมอได้ใช้เครื่องปัง๊มหัวใจดึงกลับมาแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในวันเดียวกัน ร่วมอายุได้หกสิบสองปีลูกก็เลยคิดว่าแม่คงจะไม่ลำบากพเ,เกพราะท่านไปในขณะที่ใจเป็นกุศลแต่ก็เป็นเพียงการสันนิฐานนะคะชีวิตในวัยเด็กของลูกและน้องๆลำบากมากเจ้ะค่ะเมื่อลูกโตขึ้นก็ได้แต่งงานชีวิตจริงเริ่มดีขึ้นบ้างสามีเปิดร้านขายแก๊ส ภายหลังได้ไปทําธุรกิจก่อสร้างซื้อขายบ้านเริ่มมีกำไรฐานะทางครอบครัวครอบครัวรก็เริ่มดีขึ้นปี2535ก็ได้มีโอกาสขึ้นปฏิบัติธรรมที่ปนาวัดทำให้ได้รู้ว่าลูกเกิดมาสร้างบารมีโดยมีน้องสาวเป็นยอดกัละยาณมิตรจึงเริ่มทําบุญทุกๆบุญที่วัดพระธรรมกายอย่างสุดกำลัง มีเยอะแยะเลยปัจจุบันนำธุรกิจเปิดคลินิกและขยายไปถึงส4สาขา<อ>ชีวิตของลูกก็ดีขึ้นเรื่อยๆเจ้าคะ่ะลูกและน้องสาวเขากลับเรียนถามดังนี้หนึ่งขณะนี้คุณพ่อคุณแม่ของลูกอยู่ที่ไหนความ่นอยู่อย่างไรบ้างท่านได้รับบุญที่ลูกๆทําให้หรือไม่เจ้าคะพ่อทํากรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตเมื่ออายุเพียง50ปีด้วยโรคมะเร็งลําไส้ เฮได้ลูกจึงมีพี่น้องมากถึงสิบสามคนและยังมีชีวิตที่ลำบากมากในช่วงแรกของชีวิตเหตใ้พิสาจึงถูกยกให้คนอื่นตั้งแต่แรกเกิดแยกออกจากครอบครัวไปแค่คนเดียวและได้ไปอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะดีกว่าครอบครัวของลูกทำไมาพี่น้องสิบสามคนจึงได้ขวัดแค่สามคนส่วนน้องลูกรักวัดรักหลวงพ่อและเข้าใจโครงงานของหลวงพ่อทุกอย่าง แล้วทั้งสามสิ่งจะเสร็จแล้วก็ตั้งใจว่าจะต้องทําบุญให้ได้เดือนละหนึ่งเอ็มทุกเดือนสาธุตอนนี้จึงตั้งใจทําธุรกิจอย่างเต็มที่ความตั้งใจของน้องสาจะสําเร็จสมปรารถนาหรือไม่เจ้าคะแหมกลาบขอพรหลวงพ่อโดยเออพรขบพอให้ได้แล้วทำอย่างไรจึงจะเกิดมาพร้อมทุกอย่าง้แต่เกิดไม่ลำบากเหมือนอย่างชาตินี้เจ้าคะอ่า เรามาดูกันเลยพ่อทำกรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตตอนอายุห้าสิบกว่าด้วยมะเร็งลำไส้อันนี้ก็ฝันในฝันแล้วนะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ฝันในฝันไปเรื่อยเปื่อยนะจะไปคิดอะไรฟังเพลินๆรายการนี้เป็นรายการเล่าฝันในฟันก่อนนั่งธรรมะ หายใจสบายนั่งสามารถจะได้ดีแต่มีความรู้บ้างก็เอาเอาไว้แค่ติดขาติดแข้งบางทีก็ใส่บาแบกหามเราตกลงกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกใช่ไัมใช่ครับและลืมไปแล้วไม่ลืมเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของความฝันนะครับจะเป็นเป็นตุเป็นตาอะไรกันไปก็ฝันไปว่าโรคของพ่อเนี่ยเกิดด้วยกรรมในอดีตและปัจจุบัน กัมในอดีตท่านเคยฆ่าคนโดยเรื่องก็มีอยู่ว่าได้ทำการค้ากับเพื่อนแล้วก็ถูกเพื่อนโกงเอาเงินไปเลยแค้นแค้นมากๆแค้นก็เลยคิดฆ่า,าก่อนฆ่าก็มีปากเสียงกันจนบรรดาโทสะ จึงเอามีดแหลมแหลมแทงไม่ยั้งที่ท้องจนตายาบวกกับกรรมปัจจุบันฆ่าสัตว์เป็ดไก่เป็นต้นกนรรมปานาติบาตทั้งในอดีตและปัจจุบันจึงทำให้เป็นมะเร็งในลำไส้ตายไปแล้วจิตท่านเศร้าหมองมากเพราะเห็นภาพที่ตัวทำไม่ดีเอาไว้หลายอย่าง โดยเฉพาะที่เป็นอาจินกรรมคือการเสพยาฝิ่นเสพเฮโรอีนเป็นภาพหลักคือจะเห็นเป็นภาพหลักๆภาพรองเรามาก็ห่วงครอบครัวห่วงลูกและถัดไปก็เป็นภาพฆ่าสัตว์แต่ภาพหลักๆที่ติดอยู่ในใจเพราะฉะนั้นก็วูบไปทันทีเลยตายก็วูบไปมหานรกคุมห้าทันที ตอนนี้ถ้ามีไกยใหญ่โตขนาดภูเขาลูกย่มยม่อมมีผิวสีดำเปรยอยกยผอมแห้งเห็นกระดูกกำลังถูกนายนิรยาบาลหลายตนซึ่งเกิดขึ้นด้วิบาปก,กรรมของตนเองจับมือจับเท้าน้ำมัให้ดิน้นแล้วก็ให้นอนงาย และนั้นนิระยะยบาลอีกตอนหนึ่งก็เอาแท่งเหล็กร้อนสีดำๆดตรงปลายจะมีควันกรดร้อนพุ่งออกมาให้สูดแล้วก็เสียบเข้าไปในปากควันกรดก็เข้าไปกัดกินภายในร่างกายดิน้นปลาปลาแต่ก็ดิ้นไม่หลุดเพราะถูกนายนิรยาบาลจับเอาไว้ตรมานมาก เจ็บปวดจนตายตายแลว้วก็ฟื้นฟื้นแลว้วก็ตายยากที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกท่านจะอยู่ในสภาพอย่างนี้อีกยาวนานนะลูกนะเพราะด้นบุญที่ทำไปตอนนี้ท่านรับไม่ได้แร้วโดยวิธีธรรมดาแต่ก็จะไปคอยอยู่ที่ยมโลกแต่เว่าที่คุมบุญให้ด้วยวิธีพิเศษซึ่งมหา ปูชนยาจารย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราและทีมงานนั่น <Okay. S 1> ขุมบุญไปให้ด้วยวิธีการพิเศษ mm hmm. ก็จะค่อยๆผ่อนหนักเป็นเบา mm hmm. แต่ถ้าวิธีธรรมดานั้ญยาที่ลูกๆเห็นว่าท่านมาเดินอยู่ที่บ้านมาให้หวยนั้นน่ะ mm hmm. ไม่ได้เกี่ยวกับท่านเลยเพราะท่านไปมาหานรลก mm hmm. แต่เป็นความคำหนึ่งคิดถึงพ่อจึงเข้าใจว่า เป็นพ่อแล้วก็เห็นเป็นพ่อแต่ความจริงนะไอ้ที่ถูกหวยหรือว่าได้อะไรมานั่นมันเป็นเพียงเศษบุญเก่าของลูกที่ทำมา<อ>เศษบุญเก่าๆทำให้ได้ลาบนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละเศษของบุญส่วนแม่ตายด้วยจิตผ่องใสเพราะใจอยู่ในบุญ พอเป็นลมวุไปก็เหมือนหลับแล้วตื่นกลางพิมานทองขนาดย่อมย่อมขึ้นอยู่บนชั้นดาวดึงเฟสสามบุญส่งผลไปก่อนซึ่งก็ยังไม่ควรประมาทนะเพราะมีบาปฆ่าสัตว์รอคอยอยู่ต้องทำบุญทุกๆบุญซ้ำๆแล้กเอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆซึ่งท่านสามารถอนุโมทนาบุญได้ ที่มีลูกมากถึงสิบสามคนเพราะแม่เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรมซึ่งนิยมมีลูกมากๆอยากมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วก็มีบุญอยู่นิดหนึ่งคือครั้งหนึ่งนี่ในอดีตนะท่านเคยจับปลาได้ตัวหนึ่งในท้องมันมีไข่เต็มเลย เกิดความสงสารมันโอ,โอ้นี่เราต้องคายหลายชีวิตเลยเนี่ยสงสารเลยปล่อยปลาตัวนั้นไปแล้วก็นึกในใจว่าจะว่าเป็นอธิษฐานก็ไม่เชิงนะมันเป็นความปรารถนามากกว่าอยากจะมีลูกเยอะๆไปทุกชาติชาตินี้ก็เลย<อ>มี<อ>แค่สิบสามคนก่อน ส่วนพี่สาวที่ถูกยกให้ไปอยู่กับครอบครัวที่มีฐานะดีกว่าครอบครัวของลูกนั้นน่ะเพราะเขามีทานบารมีมาดีกว่านะสิบุญก็เลยชิงช่วงเอาไปอยู่กับตระกูลหรือครอบครัวที่ดีกว่าทำให้ชีวิตสบายส่วนคนอื่นน่ะมาดีตอนโตเพราะว่าตัดสินใจทำบุญชา้า เวลารู้เรื่องข่าวของบุญในตัวเองก็ดีหรือใครมาบอกก็ดีเนี่ยกว่าจะติดตัดสินใจแต่ก็ชา้ชาช้าบอกให้รอรู้หลุงปูก็คิดแล้วคิด,คดอีกอยู่นั่นแหละบุญจึงส่งผลชา้านี่ไหนดีตนะนี่ไหนีอันนี้อันนี้เมื่อกี้ว่าเองกว่า,ววาจะรวยได้ก็ต้องใช้เวลานอนหน่อยนะ ก็มันทําช้าเนะี่ยเพราะบุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสําเร็จในชีวิตทําตอนไหนเราก็ได้ตอนนั้นทําช้าได้ช้าทําเร็วได้เร็วทําเยอะได้เยอะทําน้อยได้น้อยทาแล้วเสียดายรวยแล้วตอนหลังรักษาทรัพย์ไม่ได้หายอีกมันแหมมันเรื่องละเอียดอ่อนเลยเนี่ยสามคนพี่น้องมีสายบุญร่วมกันมากับหมู่คณะและครูไม่ใหญ่จ้า โดยเฉพาะใครมีความรู้สึกรักวัดรักหมู่คณะรักครูไม่ใหญ่มากเพราะทำบุญร่วมกันมามากตามกันติดกันมาเลยไม่ใช่เพียงแค่ติดตามแต่ที่พลัดไปลำบากในต่อได้ก,ก็เพราะความตระหนี่ในตอนตอน้นแล้วก็คิดสร้างบุญชา้ชาช้าบุญก็เลยส่งผลชา้ามักจะมีปีติในบุญภายหลังที่ทำไปแล้ว คือนานดีดีโอ้ความรู้สึกชาหรือก็คือจะต้องทำบุญเนี่ยมันถูกหลักวิชานะลูกนะ oh. แ,ตแต่ก่อนทำกำลังทำและหลังทำแล้วถ้ามีปีติสาคราก็จะมีความสุขทั้งสามวัยคือวัยต้นก็สุขวัยกลางก็สุขวัยปลายก็สุขแล้วทำบุญจะต้องไปเสียดายในภายหลังนะลูกนะเสียดายในภายหลังนี่พอได้ซัพย์มาเพราะช่วงเสียดายรับก็ ล่มสลายเหมือนกันดวงบุญในปัจจุบันของน้องสาวนะ่ะสามารถทำได้อย่างที่ตั้งใจว่าจะทำเดือนละเอ็ม<า>แต่มันก็ยังไม่สม่ำเสมอนะลูกนะบางเดือนจะได้บางเดือนมันก็ยังไม่ได้หรอกนี่ไม่ใช่หมอดูนะ<า>ให้ทำบุญต่อไปเรื่อยๆอันนี้<า>นก็ฝันไปเรื่อยเปื่อยแหละ ทำบุญต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะประกอบเหตุไปเรื่อยๆอธิษฐานไปบ่อยๆสักวันหนึ่งเมื่อบารมีของเราเต็มเปี่ยมก็จะได้สมปลาอถนาเดือนละเอ็มทุกๆเดือนเอง,เองในภายหลังจะช้าและเร็วก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองและลูกเอ้ยอจะทิ้งความตั้งใจที่ดีของเราไปแล้วกันมุ่งมั่นประกอบเหตุ ประกอบเหตุสร้างบารมีเรื่อยๆไปในลูกนะนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ๆของเคสตัดดีในวันนี้